ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เปิดรายการมาด้วยความสดใสและแบบฉบับของนางงามนั่นเองค่ะวันนี้เราจะพูดกันถึงเวทีการประกวดนางงามในประเทศไทยโดยเฉพาะเวทีการประกวด Miss Grand Thailand ประจำปี 2022 นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการประกวดนางงามเลยก็ว่าได้เพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะการประกวดนางงามมีการเก็บตัวนะคะเกือบ 1 เดือนเต็มๆและสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้เราได้เห็นถึงความสดใสความน่ารักของผู้เข้าประกวดทั้ง 77 คนในเวทีการประกวด Miss Grand Thailand ปีนี้นั่นเองค่ะและหนึ่งสิ่งเรียกว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์เพราะเทรนด์ทวิตเตอร์มีเขาเรียกว่าแท็กนะคะในเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กขึ้นเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Miss Grand Thailand 2022 อิงลอดอิงฟ้าชาลอตนะคะรวมไปถึงพลังใบวันนี้เราจะมาพูดในส่วนของกลุ่มพลังใบกันบ้างค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนถามว่าพี่เล็กซี่ชื่อกลุ่มนี้เขามายังไงคือต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าถ้าใครที่ติดตามการประกวดนางงามเนี่ยจะทราบกันดีว่าน้องๆทั้ง 6 คนจากจังหวัดแต่ละจังหวัดนะตัวแทนของแต่ละจังหวัดเนี่ยมารวมตัวกันนะฮะหลังจากนั้นค่ะด้วยความที่นิสัยใจคออาจจะคล้ายกันความสนุกสนานความแก่นเฟี้ยวเปรี้ยวซ่าของแต่ละคนเนี่ยถึงมารวมตัวกันได้นะฮะพลังใบนั่นก็หมายความว่า ทุกคนมี energy ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะฮะนั่นก็คือแต่ละคนค่ะคุณผู้ชมขาทั้ง 6 คนนี้เนี่ยได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆหลายคนพูดถึงพวกเธออย่างมากเพราะพวกเธอค่ะประหนึ่งว่าเป็นเรียลลิตี้ขยับตัวทำอะไรก็มีกระแสนะคะไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ต่างๆหรือว่าอิริยาบถต่างๆหรือการไลฟ์สดนะคะหรือว่าการขายของหลายคนก็จะไปติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเธอทั้ง 6 คนโดยตลอดนั่นเองค่ะและต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยทั้ง 6 คนนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องอิงฟ้านะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครน้องไฮดี้มิสแกรนด์ภูเก็ตนะคะน้องน้ำเพชรมิสแกรนด์นครสวรรค์น้องนี่เลยค่ะคุณผู้ชมน้องใบเตยมิสแกรนด์สตูลนะคะน้องมาริมามิสแกรนด์แพร่และน้องชาลอตมิสแกรนด์ชุมพรแต่ละคนค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่ามี character ที่แตกต่างกันออกไปแต่สุดท้ายค่ะสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือความสนุกสนานของพวกเธอนะคะทำให้เราเห็นถึงความน่ารักของเวทีการประกวดนางงามเรียกว่า เป็นการพลิกประวัติศาสตร์ บทบาทใหม่ของเวทีการประกวดนางงาม ที่ไม่ใช่แค่เฟ้นหาสาวงามอย่างเดียวนะคะเฟ้นหาความสุข แฟนนางงามเนี่ยปีนี้เขาบอกว่าได้ดูเวทีการประกวดนี้แล้วรู้สึกได้กำไรมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเขานะที่ได้ดูเวทีการประกวดแล้วรู้สึกว่าอิน ไปกับน้องๆทั้ง 77 คน อินไปกับน้องๆกลุ่มพลังใบ และทำให้รู้สึกเลยค่ะว่า energy ในการเชียร์นางงาม มันมีความสุขและสนุกอย่างมาก รวมไปถึงค่ะน้องๆเยาวชนนะคะหลายๆคนที่กำลังเนี่ยอยากจะเป็นนางงาม อยากจะเป็นสาวงามค่ะ ก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง เริ่มต้นตัวเองตั้งแต่วันนี้มีพี่ๆนะคะในเวทีการประกวดมิสแกรนด์เป็นไอดอลนะคะเพราะว่าคือการประกวดมิสแกรนด์ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณวัฒน์เนี่ยนะคะเจ้าของเวทีเขาได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นเวทีนะคะอันดับหนึ่งของประเทศไทย ตามหา 3B 3B นะคะไม่ว่าจะเป็น Brain Beauty และ Body นั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากจะประกวดเวทีการประกวดมิสแกรนด์นะคะก็สามารถค่ะดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ และปีหน้าเนี่ยได้ประกวดกันใหม่ ได้ครองมงกุฎนะคุณผู้ชม ได้เงินล้านรวมไปถึงโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเวทีการประกวดมิสแกรนด์ก็คือเส้นทางสู่วงการบันเทิงนั่นเอง แต่ที่แน่ๆค่ะ ทั้ง 6 คนกลุ่มพลังใบของพวกเธอเนี่ยนะคะ โด่งดังข้ามคืนเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ค่ะ โอ้โห เรียกว่ารีวิวสินค้า เรียกว่ามีเขาเรียกว่าบรรดาสินค้าต่างๆเนี่ยติดต่อพวกเธอมาอยากให้พวกเธอเนี่ยนะคะ มานำเสนอสินค้ารวมไปถึงค่ะ งานต่างๆ ในวงการบันเทิงก็ติดต่อพวกเธอมาเยอะมากๆ เอาเป็นว่าค่ะเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของน้องๆ กลุ่มพลังใบนะคะหลังจากการประกวดเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เห็นถึงความสนุกสนาน เราคาดว่านะคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าสู่วงการบันเทิง หรือหลายๆคนอาจจะมีในส่วนของ YouTube เป็นของตัวเอง มีในส่วนของ TikTok หรือว่า Instagram นะคะที่ยอด Follow ทะยานกว่าล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 10 ล้าน หรือดังไกลไปทั่วโลกก็ได้ เพราะปัจจุบันนี้มัน worldwide แล้วไงคุณผู้ชม เอาเป็นว่านะ ฝากกลุ่มพลังใบไว้ด้วย และเชื่อว่า Energy แบบนี้น้องๆยังคงทำให้เรามีความสุข โดยเฉพาะแฟนนางงามอย่างเราๆ มีความสุขกับกลุ่มพลังใบ และนะฮะมีความสุขกับเวทีการประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะ รับชมเราสดๆ ผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปฝึกปรือเป็นนางงามปีหน้าแล้วค่ะ